วิธีถอดชุดหน้า scoopy i New นะครับ นี่นะครับ น็อตก็จะมีสองตัวนี้นะครับ ด้านหน้า เป็นไขควงแฉกหัวใหญ่นะครับ ถ้าหัวเล็กจะไม่ออกนะครับ แล้วก็ด้านใต้นะครับ ใช้ไขควงแบนกดลงไปแล้วก็ดึงกิ๊บออกมานะครับ แบบนี้นะครับ กิ๊บจะมีสองตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อยู่ด้านหลังสองตัวนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแน่นหน่อยเพราะว่ายังไม่ผ่านการถอดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสลักล็อกนะครับ ด้านใน ถอดน็อตออกเรียบร้อยเราก็มาดึงออกเลยนะครับ น็อตซ้ายขวา นี่ครับ ครับ เราก็มาแคะด้านข้างนะครับผม โดยการดึงนะครับ ดึงออกก่อนนะครับผม ใช้มือนะครับ เบาๆ นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นกิ๊บสี่จุดนะครับ กิ๊บสีฟ้าๆ นี่นะครับ สี่จุดเท่านี้นะครับผม ง่ายๆ ครับ วิธีการถอดไอ้เจ้าชุดหน้า New scoopy i ครับ นี่ ถ้าเราจะถอดมาปรับตั้งคอนะครับ ส่วนมากคอจะแข็งนะครับผม มากจะได้ถอดปรับตั้งคอแล้วก็เปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับผม รีเลย์ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในตรงนี้ นี่นะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยว ถ้าวัยรุ่นอยากแต่งใส่รีเลย์แต่ง ตัวนี้รีเลย์ไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นแบบดีนะครับผม ติดรถนะครับ แบบตัวเล็กๆ นะครับ ก็คันนี้น่าจะได้ตั้งคอเพราะว่าคอแข็งนะครับ นี่ก็เป็นชุดสวิตช์กุญแจของมันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการถอดครับ ง่ายๆ ครับ